เจ็ดคน
เจ็ดคนเลย
จากจากชายแดนตรงที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ตรงนี้ที่ยี่สิบสองกิโล
ลูกเดียว
เดียว พื้นที่นี้จริงๆก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แผนการอพยพ เพราะว่าแผนอพยพเราจะทำที่สิบหกกิโล
สิบหกกิโล
ครับสิบหกกิโลเป็นพื้นที่สีแดงสิบหกกิโล แต่ด้วยเหตุว่าเราสั่งอพยพกันตั้งแต่เก้าโมงเช้า ลูกนี้จะมาประมาณสิบ
ฮัลโหล
เป็นบ่ายสองนี่
เออมากกับมากที่หลังเอานะคนหลายอยู่นะ
ผมว่ายี่สิบกิโลแรก
เออเอาละเอาละมากที่หลัง
ระหว่างยี่สิบถึงสามสิบ
แค่นี้แหละ
อยู่น้ำยืนนี่ข้ามหัวหมด อำเภอน้ำยืนไม่โดน ตำรวจข้ามหัวหมด
ที่เราทำไว้สิบหกกิโลเพราะว่าปีห้าสี่ ไกลสุดก็แค่แปดกิโลเจ็ดแปดกิโลไม่ไม่เคยไม่ไม่เคยมาไกลขนาดนี้ เราก็เลยทำแผนร่วมกับทหารว่าระยะปลอดภัยมัน จุด แต่อพยพน่าจะสิบหกกิโล แล้วก็ให้ไปอยู่แนวเส้นสองสี่ประมาณสามสิบเอ็ดกิโล
เห็นไหมเนาะ
ครับสองสองสมัยครับ
แล้วตอนที่โดนนั้นแถวนี้อพยพหมดเลย
ครับไปหมด
ครับคือ คือจะโดนที่น้ำยืนไอ้น้ำเย็นบ้าปั๊มก่อน ปั๊มนี่จะโดนประมาณเวลา สิบจุดห้าศูนย์ อันนี้เป็นชุดช่วงบ่าย
หลังหลังหลังเกิดเหตุการณ์อพยพ
หมดไปหมด
ไปไป
ไปไปก่อนเหตุการณ์นะไปก่อน
ครับ
เบิดกระจง
ครับไปก่อน
เพื่อจะถาม
ไปไป
อพยพแล้วไปอยู่ไหน
ไปลงไปเบิด
ศรีเกษเขาศูนย์เขาไปอยู่อำเภอไหน
ผมผมว่าจะไปเรียนเรียนตรงนั้นจะได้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 ภาพชัดเลยครับเดี๋ยวมันมันก็ยาวพอสมควร จะเรียนตั้งแต่มีแผนเนี่ยพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังแล้วก็ระหว่างดำเนินการแล้วก็หลังดำเนินการถึงตอนนี้ จะเรียนในธรรมทานนะ
ตัว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนี่มันไปไกล
ได้
ที่ที่เขมรเขายิงมา
ไปหารูปบ้านตอนเกิดเหตุ
เขาราคา
มีมีมีรูปอยู่บอก
มีมี
เออ ให้ท่านประธานเห็นหน่อยว่ามัน
ตอนตอนไม่ลงเหรอหรือตอนบ้านบ้านยังไม่ลง
ตอนที่ลงที่ บี เอ็ม
เอาเอาตอนลงบ่
เออ
เราในวัดตามวิถีตรงมันจะอยู่ประมาณยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบสองตรงนี้คือไกลที่สุด
ส่วนเราไม่รู้ว่าเขายิงเขาอยู่ห่างจากชายแดนเท่าไหร่ด้วย
อ๋อ
ระยะมันก็ประมาณสิบกิโลเขาอาจจะห่างไป
เลย
สิบยี่สิบกิโลมันจะได้ยี่สิบ
ถ้าเลยถ้าเลยนี่ลงไปก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นปืนใหญ่ ปืนใหญ่ประมาณสิบกิโล
นี่
เอาตอนไหนล่ะเอาตอนไหนเอาตอนไหน
คือมันจะเกิน
ที่เห็น บี เอ็ม เอออันนี้แหละหายากใช่ไหม เออ อันนี้ให้ท่านประธานดูหน่อยและนี่มัน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมันมาปักกลางบ้านกันเลย แจ็คเดี๋ยวเอาเอาไป
เขาจะทำให้
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย
เออจะเอาให้จะเอาให้ภรรยา
เห็นไหมหนูกำลังกำลังจะหา ให้ท่านประธานดู
ยังมันคือโปรเจกต์มันคือโปร หน้าเขาให้เบิ่งอันเนาะ
บอก อะไรนะเขาจะไปที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เห็นกัน แบบแบบ
เดี๋ยวจะหาเอา ว่าให้ดูรูปตอนที่ ไอ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมันปักอยู่ตรงกลางบ้านแก
เปิดเป็นร้านขายของชำอ่ะ
อือฮึ
นี่เดี๋ยวเราก็หลังจากนี้เราก็จะไปดูที่เซเว่นนะฮะที่ที่โดนนะฮะ
ใช่แหละ เอาทำไมไม่เห็นนะ
อืมไม่เป็นไรค่ะนี่ดูเราดูตรงบ้านแกกำลังจะสร้างบ้านเหรอคะท่านรอง
อันนี้คุณลุงมาเยี่ยมมาให้กำลังใจครับ
กำลังจะสร้างบ้านให้ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันเสาร์อาทิตย์นี้เข้ามาดูแล้วก็ทางคุณป้าคนดูเราจะออกแบบตามที่
เห็นเป็นเนาะเรียนเรียน
อืม
ที่โยธามาให้ดูนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะไปคุยกันว่า ขอไปหาวิธีการ
อ่าฮะ เดี๋ยวอยากจะดูแล้วก็คุยกับที่บ้านป้านิดนึงได้ไหม
ไปดูในพื้นไปไปดูตรงพื้นที่นิดนึงนะครับได้ไหม
ตรงตรงที่บ้านแกนิดนึงที่กำลังนะคะ
คุณคุณลุงคุณลุงปะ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 ท่านประธาน
ค่ะท่าน อ่าปะลุงอธิบาย อ่ะฮะ อ่ะป้าไปไปดูว่าระเบิด
อันนี้บ้านหลังเก่า
อ่า
อ๋อเนี่ยสภาพเดิม
ได้เดี๋ยวป้าเล่าให้ให้ให้ท่านประธานฟังหน่อยว่ามันระเบิดมาลงตรงไหน คือเนี่ย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดอะปักตรงกลางบ้านเลยพี่แล้วก็เป็นบ้านที่พังทั้งหลัง
ตรงไหน
เนี่ยตรงปักตรงกลางเลยนี่นี่ใช่ค่ะ
ไม่มีหลุมเหรอฮะ
เออจริงๆมันมันเป็นร่างหลังใหญ่มากเลยเขาเคลียร์หมดแล้ว หืมใช่ เออ ใช่ก่อนเกิดเหตุนี่ร่องรอยมันเป็นบ้านไง เราก็พยายามหา
ตรงนี้เหรอเป็นบ้าน
ใช่ตรงนี้คือบ้านเขาแล้วก็เอ่อระเบิดมาลงตรงกลาง <laughs> ต้องไปบรรยายแทนพอดีคือมาทำมาทำข่าวตรงนี้แล้วแล้วก็จริงๆมันมีภาพอยู่ <laughs> อ่าฮะโอ้ยระวังระวังเลยนะนะแจม คือยืนอยู่กลางบ้านของยายใช่ไหมลุง โทษนะคะอ่ะคุณลุงเล่าให้เล่าให้ท่านประธานกับท่านโอ๊ยสสฟังหน่อย ว่าตรงนี้คือกลางบ้านของลุง
กลางบ้านเนี่ย
ค่ะอ่าแล้วเอ่อบ้าน
กลางบ้านพอดีมันเป็นเสาหน้าเสาบ้านมันลง
อืม
มันลงโต๊ะเสาจังซี่พอดีเสีย
มันลงข้างเสา
หักติดบ่เสาเลยถึงเสาเลย
บี เอ็มยี่สิบเอ็ดปักตรงนี้เลย
ทหารก็มาออก หน้าเอาเอาออกหน้าเอาออกจากเสา
อืม
ลงโต๊ะเสาพอดีมันมันทั้งใต้บ่ระเบิดเด้มันมันสิระเบิดแต่เทิง
ระเบิดแล้วก็ แล้วก็บ้านก็พังลงมาเลย
โอ้ยมุนบ่ยังพอเม็ดแล้ว <laughs> ถ้าคือคนบ่ต้องถามเลยบ่
อ่า
เละครับ
ครับ
เละเลยค่ะบ้าน
มุนคือเละ
มุนมุนเละ
เป็นร้านขายเป็นร้านบ้านคุณลุงเป็นร้านขายของชำ
หาจริง ครับเป็นหลักครับมีหมดเลย
คือดีที่ไม่ไฟไหม้เหมือนที่ปั๊มปตทแค่นั้น
ตู้เย็นใหญ่ตู้เย็นก็สี่ตู้ใหญ่แล้วก็ตู้เติมเงิน ครับมีหมดของมีมีหมดทุกอย่างนะข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็อันนั้นเบียร์บุบุญ
ภาพถ่ายในร้านมีไหมตอนเกิดเหตุภาพถ่ายในร้านเก็บไว้
บ่แล้ว มัน
เวลายื่นขอ ค่าเยียวยา
โอ้
ตอนมันพังไหม
ค่าซ่อมบ้าน
ฮะมี
เออ
ตอนมันพังมีบ่หู
เก็บไว้ให้ดี
มีอยู่ตัว
เออมีก็เก็บไว้มีก็เก็บไว้มีก็
มีมีมี
มีมีอยู่ครับมีหมด
เก็บไว้ แต่ทางคณะกรรมาธิการ
อืม
ว่าตอนนี้ได้ได้เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
เข้าก็
อันนี้
ได้สองสองหมื่นกว่าบาทครับ
ครับ
หมื่นกว่าบาทเพิ่งได้สองหมื่นกว่าบาท
อืม เรื่องเรื่องเยียวยาเขาอ๋อ
ครับส่วนส่วนบ้านเขาจะมาซ่อมให้ฟรีล้านห้า ล้านห้าครับ ครับ
มันม่วนนี่เป็นเป็นงบกาชาดตู้เย็น
และส่วนตู้หยอกตู้เย็นเดี๋ยวเขาตัดสินพิจารณาให้อีกเทื่อหนึ่ง
อ่าเป็นอ่ากาชาดเขาเขาเสนอมาว่าเขาจะช่วยมีวงเงินอยู่สามล้านบาทก็ให้พื้นที่ไปดูแต่จะมีหลังนี้แหละเป็นเป็น
ที่รับที่นอนโต๊ะเตียง มันก็หลาย
รสชาติของของ
หลังเสียหาย กาชาดส่วนส่วนกลางนะกาชาด
อ๋อสภากาชาดไทย
ไทย ชาติไทย
เพิ่นอยากได้อ c เซสซอรี่ครับ ตู้เตียงตู้เย็น
อ่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องใช้ไฟฟ้าจำเป็น
ที่นอน
อยากเปิดร้านของของชำปกติเหมือนเดิมไหม
ครับก็อยากเปิดอยู่ครับเพราะมีรายได้นี่มันก็ขาดรายได้ผมก็หลายอยู่ได้ตกเกือบมื้อละหมื่นเลย
ตาม มีของเยอะบ้านบ้านครับเป็นบ้านไม้กึ่งปูนครับข้างบน
ครับ
ครับแต่มันก็บ่ได้มีหยังเลยนะ
เป็นไม้ครับข้างล่างก็เป็น
เนี่ย
ครับ
อืม
ได้ไงได้น้องแต่จะขายเล่นๆไปกันเลย
เปิดไป
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ถือว่าเสียหายเยอะเพราะว่ามันมีของที่ขาด
เราจะบรรยายของเขา
นี่มันมี บี เอ็ม ไอ้ตรง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดอ่ะที่มาปักอยู่ตรงกลางบ้านกันเลยเหมือนกับที่
ในเสาเลย
เป็นใช่ระเบิดใช่ใช่มาเป็นลูกอย่างนี้ตอนแรกก็เลย
เออเห็นบ่อยู่
อันนี้อันนี้ของ
เห็นเห็น
เออนั่นเด้เออนี่
ที่ของที่นี่เลยมั้ยเนี่ย
มีฮะ
ของที่นี่เลยมั้ยเนี่ย
ใช่ไอ้นี่นี่ของที่ที่ปั๊มเนี่ยนี่มันมีรูปอยู่ในเครื่องนี้แบบนี้เลยค่ะปักเหมือนของของที่ปั๊มน้ำมัน
แต่ว่าแต่ว่าแบบนี้เลยใช่ไหม
โอ้โห
แล้วต้องให้เอ่อหน่วยเก็บกู้
หมอหมอตีมาครับ โทรบอกโทรบอกตีมาหน่อย
ระเบิดอะไรเนี้ยมา อ่าฮะ
บ่
ค่ะ
เมื่อมามื้อนี้
อ่าฮะยาเออคุณลุงให้
โทรบอกมา
แล้วก็ไอ้นี่รื้อบ้านแล้วเขาสร้างบ้านให้ใหม่แล้วเราอยากจะ
ครับ อยากจะให้เพิ่นมาซอยม่วนน่ะหรือม่วนเสียหายตู้ยกตู้เย็นนะ
สร้างบ้านใหม่เป็นเงินของกาชาดเนี่ยใช่ไหม
อันตู้ยกอันนี้รถมอไซค์เด้อครับรถมอไซค์ก็สองคันนี่ครับ
อืม
รถมอไซค์ก็สองคัน
อืม
ใหม่เลยในคันจอดอยู่ใหม่ใหม่หมดบ่ยังพอเม็ด
อืม ค่ะ ได้อยากเหลือเรื่องเยียวยาอะไรต่างๆเราอยากฝากอะไรทางกรรมาธิการไปบ้างคะ
โอ้ก็อยากฝากแล้วครับมันสุดแล้วมันอันใดไหนก็หมดนะครับ <laughs> มันสุดฮะ
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านละอันลูกสาวหลานสาวพูนอยู่พุ่นล่ะภาคหลังนี้ไปใต้เติบนะครับ
แล้ว
อืม
อาศัย
ลูกหลานอ่ะลูกหลานนะ
ครับลูกหลานนั่นครับไปอยู่กับลูกหลานครับ
อืม
กับลูกกับหลาน
อืม
กับลูกกับหลาน
ครับ
เอ๊ะแล้วกองทุนยุติธรรมได้มาหรือเปล่าคะเพราะว่า
โอ้
ที่อำเภอน้ำยืนกองทุนยุติธรรมไปนะ
บอกผม
สำนักยุติธรรมอยู่ไหน
กองทุน
อืม
ยุติธรรมจังหวัดมาเหรอ
ยุติธรรมอะค่ะเพราะวันนั้นที่ไปแจ้งกองทุนยุติธรรมเหมือนกัน
เออขออนุญาตที่ยุติธรรมจังหวัดครับ
เขาไปช่วยที่น้ำยืนทุกครัวเรือนเลยอะ
ของยุติธรรมจังหวัดได้มาได้มา
เออคือน้ำยืนเนี่ยผมกับผมเป็นคนประสาน
ยุติธรรมจังหวัดในส่วนของของยุติธรรมเนี่ยจะดูในเรื่องของคนเจ็บคนตายครับ
ค่ะ
ส่วนของคนตายครับเป็นพปตพรบ
ตาย ตามพรบค่าทดแทนผู้เสียหาย
ครับคนเจ็บคนตาย
ในคดีอาญา
ครับครับคนตายเจ็ดรายแปดรายเราจ่ายหมดแล้วครับ แต่ท่านเจ็บตอนนี้อยู่ระหว่างรอรวบรวมเอกสาร
ในที่พี่ที่พี่ก็พูดถึงที่บ้านนอกดาวน์ที่ไปให้น้ำยืนอ่ะ
อ๋อบ้านน็อกดาวน์นั้นเป็นเป็นส่วนของรัฐมนตรี
ครับแต่ว่าเอาไปอยู่อีกจุดหนึ่งเพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาลงนี้ท่านก็บอกว่าเพื่ออยากเห็นภาพบ้าน
ที่มันระเบิดลง
โลมเจริญ
หมดแล้ว
ของ
มันลงใส่บ้านหรือมันลงดินเลย
เจ็บคนเจ็บคนตาย
พวกมันลงดิน
ครับเริ่มต้น
ลงดินเลยมันใส่บ้านก่อนแล้ว
คนเจ็บก็คือถึงอาการครับ
เสาเลย
<laughs> ลงเสาเลยต้องต้องให้ต้องให้ อี โอ ดี มาเก็บกู้ไปค่ะ แต่ดีว่าตรงนี้มันไม่ไฟไหม้ค่ะพี่ อือฮึ อ่ามันมันจะเลอะมันจะเลอะ โอ้ คือประมาณเออเดือนกว่าแล้วแหละเขาเลยรีบรื้อแต่แรกคิดว่าแบบบ้านหลังนี้มันเห็น
เรียนมาตอนนั้นหลังเกิดหลังเกิดเหตุกี่วัน
อยู่ในตอนที่หลังจากเกิดเหตุเลยค่ะวันสองวันอ่ะฮะแล้วก็
สดๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาเห็นไอ้ตอนที่ไอ้ไอ้ระเบิดมันยังปักอยู่ คือแกก็ไม่กล้าเข้าบ้านเพราะว่ากลัวแต่ตรงนี้โชคดีว่ามันไม่มีไฟไหม้แค่นั้นเอง
มาตามเรื่องเข้าไป
อืมอืมอืม
ใครเสียชีวิตอะไรที่บาดเจ็บเนาะ
บอกครับผมมีครับ ครับผมมี
ตอนเกิดเหตุใหม่ๆ
ค่ะ
ดูแลพอหลังๆนั้นนะ
อืมอืม
ใช่ที่เป็นตอนแรกที่แจ้งทางกองทุนยุติธรรมไปว่าน้ำ
อ้าย เลอะเลย
วันนั้นบอกว่าสิบห้า ห้า
ไอ้น้องหยิบไปดิ เมื่อกี้พึ่งมันโดน ร่วงไปแล้ว
เพราะว่าทางการช่าง
มันอยู่ที่เดิมถูกไหมอ่ะ
ลงเรือมา ลงเรือมาด้วยกัน
เดี๋ยว ทุกคนเช็ดรองเท้าก่อน
ผมเขียนหนึ่งที่ลงเครื่องบินครับ
เนี่ยสสสนามบินเหมือนกันอันนี้สสสุวรรณภูมิ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ครับ สสสนามบินด้วยกัน
เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงนะฝากอะไรอีกเพิ่มเติมท่านถึงท่านกรรมาธิการนิดนึงว่าตอนเนี้ย
จะฝากบอกอะไรไหม
อ่าอ่า
ก็อยากให้ทำให้หมดเลยยายไม่รู้ไปหาไม่ไม่รู้จะไปหารถหาอะไรที่ไหนก็ฝากกับท่านให้ทำให้เสร็จให้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้มีบ้านที่เขาจะมาสร้างให้แล้วส่วนงานเยียวยาอย่างอื่นยายได้ไปเท่าไหร่แล้ว
ก็ได้เท่าไหร่ละสองหมื่นเนาะ ตอนนั้นก็หมื่นสองหมื่น
อ๋อ
หมื่นกว่าสามหมื่น
กว่าๆนี่แหละ
สองหมื่นสามหมื่นเอง
จ้า
เพราะเดี๋ยวเราต้องลงทุนอะไรใหม่ด้วยใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็เอาลงทุนก็
เงินลงทุนก็ยังไม่มี
ยังไม่มี จะให้
ได้ได้ได้
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอืม
ก็มันไปหมดเลย
เดี๋ยวจะส่งเสียงให้
ครับครับผม
อืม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 
ก็
เพราะว่ามันเสียหายหมดเนอะยายไม่ได้อะไรเอาไปเลย
บ่มี
ครับ
จ้ะ
ทางบ้านนะ
ปกติ
ก็อยากฝาก
ขายของชำวันหนึ่งรายได้เดือนวันเท่าไหร่
บางทีมีเทศกาลก็ได้หมื่น
วันละหมื่น
จ้ะแต่ไม่มีเทศกาลก็ธรรมดาก็สามพันสี่พัน
วันวันปกติวันปกติ อ่าเฉลี่ยแล้ววันสองสามพันรายได้นะตอนนี้ขาดรายได้เลย
จ้ะ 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 ไม่ได้
เป็นเดือนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฮะเดือนกว่าแล้ว
อ๋อ อ๋อเดือนกว่าใช่เดือนกว่ามันไอ้ที่เขาจะเสนอแบบชดเชยรายเยียวยาชดเชยรายได้ด้วยค่ะ
เดือน
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากให้มี เสนอครม
ภาพถ่ายก่อนนั้นก็เก็บไว้ให้ดีนะเนี่ยต้องใช้หลักฐานในการยื่น
เอ่อค่าชดเชยรายได้ไงบ้านที่เสียหายอ่ะ อืม
<laughs>
อืมอืมไอ้ตรงนี้มันพื้นที่สีเขียวด้วย
ให้กำลังใจนะคุณนะให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ที่อยู่เนี่ย